แกจะทำร้ายผู้คนอีกมากมาย ถ้าแกคิดจะทำตามแผนที่แกวางไว้ กูไม่สน กูเสียบไข่ไปอย่างนี้เลยไง โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ choo-choo charles part ที่ 5 นะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาไขปริศนาทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเจ้าชาวหรือว่าปีศาจไฟรถสิงทุยปีศาจสิงรถไฟนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เรายังค้าง NPC อยู่หนึ่งท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้เก็บ side quest นะ เดี๋ยวเราเก็บ side quest ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับผม โอเค นะ มีอะไรเราช่วยบ้างว่ามา
Hey, aren't you the new guy who's come here to work for us?
คุณน้า ชื่อลอน นี่นะครับ เฮ้ยแกเป็นคนใหม่ที่มาทำงานกับเราใช่หรือ เปล่า
You must be.
ต้องใช่แน่ๆ ฉันต้องการของบาง
There's something at the top of these towers that I need.
อย่าง ที่อยู่บนยอดหอคอยพวกนี้นะ
And don't worry, I won't make you work for free.
ไม่ต้อง ห่วงฉันไม่ได้บังคับแกทำงานฟรีหรอกนะฮิ
<laughs> I'm a nice enough guy to pay you.
ฮิ ฉัน ใจดีพอที่จะจ่ายค่าจ้าง ให้แก
You see, Mr. Warren never told anyone from the mainland about his mining operation here.
รู้ ไหมคุณวอลเลน เนี่ยไม่เคยบอกใครบน แผ่นดินใหญ่เลย เรื่องการทำ เหมืองที่นี่นะ
He never even reported the cave-in.
เขาไม่เคยรายงานว่าถ้ำถล่มด้วยซ้ำไป
He hasn't paid us since then. Our living quarters are atrocious, and I'm far overqualified for the pay I'm supposed to receive.
ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเขา ก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้เรา ที่พักของเราก็แย่มากๆ แต่ฉันเนี่ยควรจะได้รับสิ่งเหล่านั้น
Top it all off, none of us miners ever received copies of our pepperwork.
สรุปเลย นะไม่มีคน งานในเหมืองในหมู่พวกเรา เนี่ยได้รับสำเนา
But that doesn't affect my subordinates as much as someone with my status.
เอกสารของตัวเอง เลย แต่นั่นก็ไม่กระทบกับลูกน้องของฉันมาก เท่ากับคนที่มีสถานะแบบฉันหรอกนะ
I'm gonna sue the pants off of Warren once I escape this island, and I need those files to prove that he breached our contract.
ฉันจะฟ้องไอ้ วอลเลนให้หมด ตูดทันที ที่ออกจาก เกาะนี้ได้ และฉัน จะใช้เอกสารพวกนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยละเมิด สัญญาของ พวกเรา
He keeps all of his files at the top of these towers.
เขาเก็บเอกสารของเขาเนี่ยเอาไว้บนหอคอย
I could explain how I ascertained this,
พวกนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีเหตุผลที่
but I doubt it'd make sense to you.
ฉันมั่นใจว่ามันเป็นแบบนั้น และงานนี้เนี่ยก็เหมาะกับนายมากๆเลยแหละนะ
Problem is, he erected these towers years before we ever started mining.
ปัญหาก็คือเขาสร้าง หอคอยพวกนี้มานานแล้วหลายปีก่อน
Now they're falling apart.
ตั้งแต่เราเริ่มขุดเหมืองนู่นน่ะ แล้วก็ตอนนี้มันใกล้จะพังลงมาแล้วด้วย
Escape myself.
ฉัน หาทางขึ้นไปเองได้อะนะ
But since you're here, go sniffing out for those files.
แต่ ในเมื่อแกมาอยู่ที่นี่แล้วแกก็ขึ้นไปเอามาให้หน่อยสิ ฮิฮิไอเวน กวนตีนนะเนี่ยเอ๊ะ
As a reward, you can have one of my useless pieces of scrap.
สำหรับ รางวัล ฉันจะให้เศษเหล็กที่ ไร้ประโยชน์กับแก ชิ้นหนึ่ง
I bet you'd love to have it.
แกคงต้องอยากได้มันไปอย่างแน่นอน
<laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราไปที่วิหารกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าหลังจาก part ที่แล้วนี่ครับ เราได้รู้ว่านะครับไอ้คุณวอลเลนเนี่ยจะเอาศพของลูกเจ้าชาวนะครับอีก3ใบอ่ะคือดึงพลังออกจากไข่ให้หมดนะครับ3ฟองจากนั้นก็เอาซากศพเนี่ยไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งต่อจากนี้เดี๋ยวเราอาจจะได้ทราบกันว่าไอ้คุณวอลเลนเขามีแผนการอะไรกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปที่วิหารกันเลยดีกว่านะ ปูนปูนจิกกะชักจิกกะชักจิกกะชัก ตอนนี้นี่ครับเรากำลังจะไปที่วิหารใจกลางเกาะนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาไข่ทั้ง3ใบนี้ไปเรียกเจ้าชาวออกมาจากนั้นเราก็จะได้ต่อสู้กันในศึกตัดสินนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นั้นนะครับเราถึงแล้วหรือเปล่าจอดก่อนเลย ฮะถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหกูพลาดแป๊บหนึ่งอุ้ย ลูกน้องมาต้อนรับเราเหรอแสดงว่าเราต้องไปข้างหน้าหน่อยนะครับจากนั้นเราจะใช้กระหล่ำเนี่ยยิงพวกมันให้หน้ายู่ไปเลยนะครับผม ผิวปากเหรอไม่เอาปืนกลดีกว่าผมว่าปืนเนี้ยโหดสุดละนะ ไหน Who's there Who's there มาเลยนะครับปังปังปังปราบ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 เรียบร้อยนะครับคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้อัพเกาะจนเต็มแล้วนะสำหรับน้องที่ทักมานะครับเรียบร้อยนะครับผมพออัพเกาะเต็มแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มาเลยก็คือเขาของโซเงคิงนะครับหรือก็คือหมวกของคุณอุซบนั่นเอง <laughs> นะครับแล้วก็ความเดิมตอนที่แล้วกันสักหน่อยไหมเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราได้ไปจิกไข่มาอีก2ฟอง แล้วก็ไปรับคุณบ๊อบมาด้วยนะครับ คุณบ๊อบนี่นะครับนี่ก็คือคุณบ๊อบของเรานี่ครับผม เพราะว่าภรรยาของคนที่สร้างปืนเนี่ยเขาบอกว่าให้เราตั้งชื่อปืนนี้ว่าบ๊อบด้วยนะครับ ซึ่งคุณบ๊อบจะเป็นปืน ยิงรัวได้อยู่อ่ะ ก็ได้อยู่มั้ง โอเคคงจะได้อยู่นะครับแล้วก็มีน้องบอกมาว่าปืนไฟเนี่ยใช้สำหรับการชะลอความเร็วของเจ้าชาวนะครับให้เรายิงแบบเป็นจังหวะสามชาตึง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 โอเคนะครับจากนั้นเปลี่ยนเป็นปืนธรรมดาก่อนละกัน จากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับบทสรุปเราคงจะได้เห็นในอีกสักครู่นี้แล้วนะสรุปว่าเราต้องมาทืบไอ้คุณวอลเลนใน EP สุดท้ายเฮ้ย Get out of here ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้มาเลยนะครับมาเลยมี2ให้2มี3ให้3นะครับเดี๋ยวเรายิงเก็บไอ้พวกนี้ไปทีละคน2คนก่อนนะครับผม ปะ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  เรียบร้อย เหมือนผมรู้สึกว่ามันแหลกขึ้นว่ะ พอ EP หลังๆไม่รู้ทำไมนะครับรู้สึกว่าเกมมันแหลกแปลกๆครับคุณผู้ชม ถ้าภาพมันไม่ smooth ก็ขออภัยด้วยนะเพราะตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ frame rate 83 frame rate เองนะครับเอ้ยไม่ใช่83ดิ38พูดผิดโถ ถ้าภาพมันกระตุกไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุปเนี่ยผมขอเก็บเศษเหล็กก่อนละกันนะเพราะว่าระหว่างที่เราต่อสู้กับไอ้ชาวในศึกตัดสินเนี่ยคิดว่าต้องใช้เศษเหล็กจำนวนมากแน่ๆเลยนะครับ โอเคเจอคนอีกแล้วนะครับผมว่าผมลากมาทีเดียวเลยดีไหมฮะวิ่งหลายรอบมันเหนื่อยนะครับเนี่ย
We got company!
โอ้โห โอ้โหจุกเศษเหล็กมาก่อนอ๋อยิงหลังกูมาแล้วนะครับมีเศษเหล็กเดี๋ยวค่อยเก็บโลโอ้โหนายูนะครับมาหรือเปล่าขอสองท่านนะครับขอตั๋วไปนรกสองที่ครับพ่อหนุ่มได้เลยเดี๋ยวพี่รถไฟจัดให้ มาครับมาครับ มาครับ ปะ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 โอเคครับไปกันต่อเลย หมดหรือยังเนี่ยฮะเราอยากจะเอาไข่ไปใส่ในปริซึมบนยอดหอคอยแล้วนะครับตอนนี้เศษเหล็กเรามีเท่าไหร่แล้วเอ่ยมี38ได้หลอดเลือดมาอีก3หลอดน่าจะพอละมั้งนะ คิดว่าคงจะพอนะครับแล้วก็ไขกุญแจเลยไงฮะไขกุญแจเลยนะครับผม นี่น่ะเหรอสามเหลี่ยมปริซึมที่เขาพูดถึงนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังนะถ้าพร้อมแล้วนะครับเราลุยกันเลยไหม นะครับ ศึกตัดสินและบทสรุปทุกๆอย่างนะครับ choo-choo charles ไป มี cutscene ด้วยว่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะครับที่สามเหลี่ยมปริซึมพร้อมกับไข่อีก3ฟอง แล้วก็ยังไง ใส่เลย ใส่เลยโอเค ฟองที่1นะครับ เอ้ยได้ยินเสียงเท้าคนว่ะคุณผู้ชม ได้ยินเหมือนกันไหม ได้ยินนะวิ่งอยู่ข้างนอก ฮึบแล้วก็อี
Away from the shrine.
ออกไปจากวิหารซะเจ้า คนแปลก
You don't know what you're doing.
หน้า แกไม่รู้หรอกว่าแก กำลังทำอะไร
Just put the egg down slowly
วางไข่ลงช้าๆ
and lay flat on the ground.
ทิ้งมันไว้บนพื้น
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
แกจะทำร้าย ผู้คนอีกมากมาย หากแกคิดจะทำตามแผนที่แกวางไว้กูไม่สนกูเสียบไข่ไปอย่างนี้เลยไงโอ้โห ไอ้คุณวอลในเช้าที่3นะครับไม่แกมันโง่แกทำให้เราตายกันหมด โอ้โหมาแล้วมาแล้วเจ้าเช้า หรือยังไงต่อโอ้โหขามันขยายใหญ่ขึ้นหน้ามันเริ่มบิดเบี้ยวร้องด้วยโอ้โหมีเสียงร้องหันมาแล้วนะครับยังไงวิ่งดิกายวอลเกอร์โอ้โห run run โอ้โห เรียบร้อยไอ้คุณวอลเลนลาก่อน ไอ้ไฟตายไปคนแรกในมึงโอเคครับถึงรถไฟแล้วเราตอนนี้กระโดดขึ้นรถไฟสับเกียร์ไปข้างหน้านะครับโอ้โห แล้วก็เราใช้ปืนกล ที่ไม่ใช่กลของฟรีนะกลแบบกลยิงรัวๆนะครับหลอดเลือดนี้คือหลอดเลือดแท้ทรูนะครับ เราสามารถยิงมันให้จนหมดหลอดเลือดได้นั่นเองนะโอเคไปต่อยาวๆเลยนะครับไปต่อยาวๆกับปืนกลของฟรีไม่ใช่นะครับโอ้โหโอ้โห มันวาร์ปได้เหรอแป๊บหนึ่งกูปืนไฟก่อนนะครับปืนไฟเผามันทิ้งระยะห่างนะครับขอระยะห่างทางสังคมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่ามันวาร์ปได้ในเมื่อกี้อ่ะโอ้โหมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วมึงต้องเจอลูกกระหล่ำลูกกระหล่ำอยู่ไหนอยู่นี่นะครับลูกกระหล่ำ ไปมึงเจอกระหล่ำนะครับมึง นะครับ อุ้ยแปลงร่างว่ะโอ้โหหายอีกแล้วนะครับอยู่นู่น เอาไปกระหล่ำนะครับมึงหายไปอีกแล้วอะไรวะเนี่ยมึงว้าไปว้ามาแต่ก็ยิ่งโดนอยู่ดีนะครับยิงโดนอยู่ดี ยังไงยังไงยังไง โอ้โห แปลงร่างอีกรอบแล้วโอ้โหมาเลยมาเลยนะครับมึงเจอโอ้โหยิงไม่โดนโอ้บิงหนีด้วยอุ้งมาอย่างนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลยนะครับยิงก่อนขอไป เติมเลือดให้รถไฟโอ้โหหมดเลือดกูเลือดกู โอเคเจอคุณบ๊อบหน่อยนะครับมาคุณบ๊อบคุณบ๊อบยิงเลยมึงเจอคุณบ๊อบไงโดนคุณบ๊อบทักทายหายไปอีกแล้วโอ้โหแหลกตอนนี้แหลก ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเจ็บคอไม่ไหวแล้วนะยิงออกไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยขอคืนน้ำลายนิดนึงหายใจไม่ทันนะโอเคตอนนี้มันทำอะไรอีกแล้วไม่รู้ปังเขาให้ยังไงวะฮะมึงเจอคุณบ๊อบนะครับคุณบ๊อบยิงแบบรัวมากลูกกระสุนนี่ใหญ่เท่าหัวแม่โป้งผมเลยนะบอกเลยอ่ะคุณบ๊อบเนี่ยจะบอกให้นะครับผมรู้สึกว่ามันมาใกล้เกินไปต้องเปลี่ยนเป็นปืนไฟนะครับผมขอระยะห่างทางสังคมโอเคขอระยะห่างทางสังคมด่วนนะครับแล้วก็พอมันออกไปไกลๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราใช้น้อยหนาหรือว่ากระหล่ำปียิงยัดมันต่อเลยนะครับกระหล่ำปีมากระหล่ำปีมานะครับกระหล่ำปียิงไปเลยมันใกล้จะหมดหลอดแล้วอ่ะเลือดมันอ่ะนะมันใกล้จะตายแล้วอุ้ยหายไปแล้วโอ้โหเดือดเดือดจัดชิบหายแล้วรถไฟกูรถไฟกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปั๊มเลือดโอ้โห ทันอยู่ทันอยู่มึงตายมึงตายยังเนี่ยฮะมึงตายเหอะทำไม cutscene แล้วโอ้โห มึงโดนแน่ ล่อไปที่สะพานนะครับยิงอุบายโอ้ยมันหลบไม่ใช่ cutscene นี่หว่านี่มึงโดนเรียบร้อย ตกรางไปแล้ว นี่ยังไงต่อ ฮึบ ว้าว โคตรมัน ฮะ มันจะจัดนะครับผม จบแล้วใช่ไหม ตายแล้วนะครับเรียบร้อย ตามแผนที่เราได้วางเอาไว้เลยระเบิดสะพานแตกตายนะครับ โอ้โห มีต่อไหม มีต่อไหม อะไรวะน้า อย่าบอกนะว่าไข่ ฮะ ไข่เหรอ ชิปไก่และ ยังมีไข่อีกฟองคุณผู้ชม โอ้โหกำลังฟักเลยด้วย นั่นน่ะดูดิ โอ้โห แสดงว่ามันต้องมีภาค2อย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับซีรีส์ชูชู แสงอะไรวะ เฮ้ย จะบอกว่านั่นไข่หมดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห เจริญละโยม ไข่เป็นล้าน <laughs> โอเคครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ choo-choo charles รถไฟโทมัสสยองขวัญนี่ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์นี้นะก็ เนื้อเรื่องผมว่าก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ายังขาดแบบ จุดน่าสนใจของตัวเกมไปนิดนึงนะครับมีอะไรให้ทำน้อยไปหน่อยนะแล้วก็ลูกเล่นที่เราจะเล่นกับรถไฟได้มันควรจะมีมากกว่านี้นะครับแล้วก็เจ้าชาวเนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดมากมายนะครับหลังจากที่ผมได้กระหล่ำปีมาใช่ไหมผมก็แทบไม่โดนมันฆ่าขณะตอนที่ผมต่อสู้กับมันอยู่เลยนะครับผมยกเว้นว่าผมเดินตายกลางป่านะโอเคครับก็นี่ก็เป็นเกมที่ผมเล่นนอกจากอาร์คนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมพอจะไปต่อได้หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่อาร์คเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงกลับไปทำอาร์คต่อให้จบ EP นะครับเอ้ยให้จบซีรีส์เลยนะครับสำหรับอาร์คพายเลียไมโชดอีโวนะครับผมสำหรับคนที่รอกันก็ขออภัยด้วยนะ ผมแค่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับขอ relax นิดนึงนะครับผมเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุกรู